พรหมชาลสูตร ตาข่ายแห่งปัญญาที่เหนือกว่าทุกความเชื่อ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์กลุ่มใหญ่กำลังเดินทางจากกรุงราชคฤห์ไปยังกรุงสาวัตถี ระหว่างทางพระองค์ทรงสังเกตเห็นความแตกต่างในการสนทนาของกลุ่มคนสองกลุ่ม พระภิกษุสาวกของพระองค์สนทนาถึงศีล ความดีงาม และปัญญาอันลึกซึ้งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ ในขณะที่นักบวชนอกศาสนาบางพวกที่เดินตามมา กลับพูดคุยกันเรื่องไร้สาระ เช่น เรื่องอาหารการกิน การเที่ยวเล่น หรือเรื่องกษัตริย์ นี่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างคำสอนของพระพุทธเจ้า กับแนวคิดอื่น ๆ ที่มีอยู่ในยุคนั้น พระพุทธเจ้าทรงอธิบายถึงทิฏฐิ 62 หรือความเห็นผิด 62 ประการ ซึ่งเป็นชุดของความคิด ความเชื่อ และการคาดเดาเกี่ยวกับโลก ตัวตน อดีต และอนาคต ความเชื่อเหล่านี้มีความหลากหลาย เช่น บางคนเชื่อว่าโลกเที่ยง บางคนเชื่อว่าโลกไม่เที่ยง บางคนเชื่อว่าร่างกายกับวิญญาณเป็นสิ่งเดียวกันหรือต่างกัน พระพุทธเจ้าทรงเปรียบความเชื่อเหล่านี้ว่าเป็นตาข่ายหรือบ่วงที่ร้อยรัดผู้คนให้ติดอยู่ในวังวนแห่งความคิด ทิฏฐิทั้ง 62 ประการนี้มีที่มาหลายๆ บางส่วนมาจากการคาดเดาด้วยตรรกะและเหตุผล ในขณะที่บางส่วนมาจากการตีความผิดพลาดจากประสบการณ์ทางจิต เช่น การนั่งสมาธิแล้วเห็นนิมิตต่างๆ แล้วไปยึดถือว่านั่นคือความจริงสูงสุด พระพุทธเจ้าทรงเห็นต้นตอของความเชื่อเหล่านี้ว่า ล้วนเริ่มต้นจากผัสสะหรือการกระทบทางอารมณ์ เมื่อผัสสะเกิดขึ้น ผู้คนก็ปรุงแต่งความคิดและเกิดเป็นทิฏฐิเหล่านั้นขึ้นมา การจะหลุดพ้นจากตาข่ายเห็นความคิดเหล่านี้ได้นั้น พระองค์ทรงชี้ว่าต้องทำได้ด้วยการละเสียซึ่งตัณหา การยึดติดกับทิฏฐิทั้ง 62 ประการนี้ เปรียบได้กับปลาที่ติดอยู่ในแห แม้ตาข่ายนั้นจะดูกว้างขวางและซับซ้อนเพียงใด แต่ผลลัพธ์สุดท้ายของมันคือ ความทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิด และการยึดติดในภพต่างๆ ไม่ว่าความเชื่อนั้นจะดูซับซ้อนหรือลึกซึ้งเพียงใด หากยังคงเป็นการคาดเดา หรือการยึดติดในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงแท้ ย่อมนำไปสู่การปรุงแต่งและการวนเวียนในสังสารวัฏอยู่ดี อย่างไรก็ตาม พระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่า พรหมชาญหรือตาข่ายอันประเสริฐ เพื่ออธิบายคำสอนของพระองค์เอง เหตุผลคือคำสอนของพระองค์ไม่ใช่เพียงแค่ทิฏฐิ1ใน 62 แต่การเข้าใจทิฏฐิทั้งหมดอย่างถ่องแท้และก้าวข้ามมันไปได้ พระองค์ทรงหยั่งรู้ถึงที่มา ที่ไป และผลของความเชื่อเหล่านั้นทั้งหมด ซึ่งแตกต่างจากนักบวชอื่นที่แม้จะมีความรู้ แต่ก็ยังคงติดอยู่ในกรอบความคิดของตนเอง พุทธปัญญาคือการมองทะลุตาข่ายทั้งหมด และนำพาไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์โดยแท้จริง นี่คือแก่นแท้ของพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ และเป็นตาข่ายแห่งปัญญาที่เหนือกว่าทุกความเชื่อ